วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีเข้าใช้งานเว็บ สามสี่ห้า Shopping Mall กันนะคะ ต้องการสมัครหรือติดต่อรับ User ให้ติดต่อที่ ไลน์ แอท สามสี่ห้า mall มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ หลังจากได้รับ User เข้าใช้งาน ให้เราเข้าสู่ระบบ ระบบจะให้เราเปลี่ยนรหัสผ่านอีกครั้ง โดยรหัสผ่านจะต้องประกอบด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก และตัวเลข รวมกัน แปด ตัวอักษร ยกตัวอย่างเช่น เอ บี หนึ่งสองสามสี่ห้าหก วิธีสะสม point สามารถอ่านได้ที่กติกาสะสมแต้มได้เลยค่ะ หากเราต้องการแลกสินค้า ต้องเพิ่มที่อยู่ในระบบ โดยการไปที่โปรไฟล์ด้านขวาบน เลือกเมนูที่ชื่อว่าข้อมูลที่อยู่ หลังจากเข้ามาแล้วให้เลือกเมนูเพิ่มที่อยู่ที่รับสินค้า จากนั้นกรอกข้อมูล ชื่อ นามสกุล เบอร์โทร ที่อยู่ ซึ่งสมาชิกต้องกรอกที่อยู่จัดส่งที่ถูกต้องด้วยนะคะ วิธีแลกสินค้าไปที่หน้ารายการแลกสินค้า สามารถเลือกหมวดหมู่ได้ค่ะ จากนั้นเลือกสินค้าที่ต้องการ กดหยิบใส่ตะกร้า หลังจากนั้นกดที่รูปรถเข็นสีแดงด้านบน จะมีหน้าต่าง pop-up เด้งขึ้นมา และให้กดสรุปรายการ หลังจากกดสรุปรายการแล้วจะเป็นหน้าตะกร้าสินค้า จากนั้นให้เราตรวจสอบรายละเอียดสินค้าให้เรียบร้อย ทั้งสีและประเภทของสินค้าว่าตรงตามความต้องการแล้วหรือไม่ หากกดยืนยันแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสินค้าได้ ตรวจสอบรายการสินค้าเสร็จแล้ว จากนั้นให้เลือกที่อยู่จัดส่งตามที่เราได้เพิ่มไว้ และกดดำเนินการแลกสินค้า ยืนยันอีกครั้ง จากนั้นเราสามารถตรวจสอบรายละเอียดได้ที่เมนูประวัติการแลกสินค้า แลกสินค้าได้ หนึ่ง ชิ้นต่อวัน และสามารถแลกได้ทุกวันไม่จำกัด หลังจากออเดอร์ถูกอนุมัติจะได้รับเลขพัสดุเพื่อนำไปติดตามสินค้าได้ทันทีค่ะ เว็บใหญ่มั่นคงบริการแบบมืออาชีพ อย่าลืมติดตามข่าวสารและอัปเดตกิจกรรมได้ที่เพจ Facebook สามสี่ห้า มอ นะคะ